เอ่อดราม่าเกี่ยวกับการจัดงานวันเกิดอะค่ะ
ครับ
อันนี้พี่เป็นเจ้าของบ้านวันนั้นเนี่ยมีมาตรการมันมันน่ากลัวไหมคะกับการไปรวมตัวกันแบบนั้นอะ
คือ ตอนแรกเราจะจัดกันในในห้องแอร์นะครับ แล้วก็เราก็เห็นว่า เอ่อ กลัวว่าความไม่เหมาะสมก็เลยออกมาที่อากาศที่ถ่ายเทนะครับ เป็น เอ่อ outdoor นะครับ ก็ก็ ดูจากพนักงานเสิร์ฟนะครับ ว่าติดแมสหมดทุกอย่างป้องกันหมดนะครับ อากาศถ่ายเทนะครับ
แต่เนื่องจากอยู่ในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อค่ะ เราในฐานะสภาผู้แทนราษฎรคือเราเป็นสสเรา การจัดอย่างนั้นมันเหมาะสมไหมคะ
คือเราเราเห็นว่าการจัด เป็นการขอบคุณ ทนายต้อยนะครับ ที่ช่วยเหลือพวกคดีพวกของพวกเรามาโดยตลอดโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็มีการนัดหมายกันแล้วนะครับ จากที่ตอนแรกจำนวนเยอะมากเหลือแค่คนที่เกี่ยวข้องเท่านั้นที่จะขอบคุณทนายทนายต้อยครับ
แล้วก็เห็นมีเพื่อนสสในกลุ่มไลน์ของพลังประชารัฐเนี่ยออกมาเตือนแล้วด้วยเรื่องเรื่องนี้ค่ะ
คือการการเตือนเนี่ย ทุกคนก็ หนึ่งทุกคนมีสิทธิ์ยังยังมีสิทธิ์จัดอยู่ นะครับสองการการท้วงติงทุกทุกท่านมีสิทธิ์ท้วงติงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอ่อ ที่คุณเอ๋ได้ทุกได้เขาเรียกว่าสวนด้วยเนาะ คุณเอ๋สวนแปลว่าก็ต้องไปให้คุณคุณโอ๋เนี่ย ไปบอกคนในพื้นที่ว่า จะจัดงานก็ห้ามจัดกันให้หมด ใช่ไหมครับ ก็เท่านั้นนะครับก็มีความเห็นสิทธิของแต่ละท่านที่จะ พูดกันนะครับ
ตอนนี้เริ่มมีดราม่าเกี่ยวกับกรณีที่พี่ไปตรวจเชื้อแล้วอะค่ะ
ครับ
บอกว่าสรุปแล้วพี่เป็นกลุ่มเสี่ยง กับการติดเชื้อไหมคะ
คือกลุ่มเสี่ยงกลุ่มกลุ่มเสี่ยงคือกลุ่มเสี่ยงของสสเต้ คือจริงๆแล้ว เราผมนั่งใกล้กับเจ้ากรม สวัสดิการทหารบกเนี่ยคือวันที่ห้า แต่ที่เป็นข่าวนี่เจ้ากรมไปติดที่สนามมวยลุมพินีคือวันที่หก นะครับแต่เมื่อวานที่ผมไปตรวจเนี่ยเพื่อให้ความสบายใจกับ ทุกคนที่อ่านอ่านละเอียดไม่ครบถ้วนคิดว่าผมติดแล้วแล้วก็มี บางเพจบอกว่าผมติดเชื้อ โควิดเรียบร้อยแล้วนะครับก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผลยังไม่ออกมาผมจะต้องจะเป็นต้องไปไปรับผล ช่วงนี้ครับที่โรงพยาบาลรามคำแหง ส่วนโรงโรงพยาบาลรามคำแหงนะครับที่โฆษณาว่า เอ่อไปตรวจแล้วเนี่ยในในราคา หกพันห้าร้อย เนี่ย ผลออกมาห้าชั่วโมงหรือหกชั่วโมงเนี่ยณวันนี้ยังไม่ได้ผลเลย นะครับท่านหลอกลวงประชาชนหรือไม่นะครับ
เมื่อเมื่อครู่ได้สื่อสารกับท่านประธานว่าท่านให้ท่านประธานต้องรับผิดชอบกรณีที่ถ้ามีใครป่วยอะไรอย่างนี้เรากำลังจะบอกอะไรกับ
กำลังจะบอกว่า กรรมการชุดชุดอื่นก็ งดการประชุมสั่งงดการประชุมนะครับการประชุมเนี่ยเป็นเป็นอำนาจของประธานกรรมการงดหรือให้มาประชุมนะครับแต่ถ้าใครไม่มาเนี่ยก็คือว่าขาดการประชุมนะครับ เกินสามผลก็ต้องพ้นจากการเป็นกรรมการนะครับผมก็ดำเนินรักษาสิทธิ์ผมที่ต้องมาและมาคำตามคำสั่งของท่านประธานนะครับส่วนท่านประธานต้องรับผิดชอบ ตามกฎหมายท่านประธานต้องรับผิดชอบอยู่แล้วท่านประธานออกคำสั่งให้มานะครับและท่านประธานทราบหรือไม่ตัวท่านเป็นหรือไม่ คนที่อยู่ในห้องประชุมทั้งหมดเนี่ย มีใครติดเชื้อมามั่งหรือหรือไม่ นะครับคนที่จะฝ่าฝืนคำสั่งข้าง ข้างนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือ ไปดูว่าว่าเป็นประธานกรรมการปปชหรือไม่เขามาให้มาอยู่รวมกันเป็นเวลานานในห้องห้องแอร์ นะครับ กลับไปถามประธานกรรมการว่าท่านสนองหรือขัดแย้งกับนโยบายของรัฐหรือไม่ นะครับช่วงนี้ การที่จะเอาคนเข้าคุก อีกสองอาทิตย์ก็ยังไม่สายแต่ถ้ามาประชุมวันนี้เกิดการแพร่เชื้อ กลายเป็นว่าทำให้สังคมมันพังไปเข้าไปอีก นะครับไองานเลี้ยงเล็กน้อยเป็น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 แค่ปีกแค่แค่ เปลือกแต่นี่ชัดเจนเลยว่า เมื่อวานนี้ก็บอกว่าเออมีคำสั่งจากรัฐบาลแล้วว่าให้ ให้ไม่ให้อยู่ร่วมกัน คนที่ขัดคำสั่งรัฐบาลหรือไม่ทำตามนโยบายรัฐบาลคือประธานกรรมาธิการปปช
ค่ะว่าถ้ากลัวโควิด สิบเก้า ก็ไม่ต้องมาเป็นผู้แทนราษฎรนะคะ
มันไม่ใช่ครับ การเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยวันนี้ ผมลง ให้สัมภาษณ์ตลอดเวลาผู้แทนราษฎรเขตเนี่ย ไม่ใช่มานั่งประชุมวันนี้ไปลงพื้นที่ไปดูแลประชาชนในพื้นที่ประชาชนเขาต้องการผู้แทนของท่านไม่ใช่ประชาชนต้องมาประชุม ไม่ดูแลคนในพื้นที่ ถามว่าอะไรสำคัญกว่ามาประชุมวันนี้กับไปดูแลประชาชนในพื้นที่หาหน้ากากให้เขาตรวจสอบ หน้ากากขายเกินราคา นะครับแล้วก็ให้ความรู้ลงลงลง ไม่ดีกันเลยครับแล้วไปเช็คว่าใครเป็นบ้างใครติดบ้าง
ท่านเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่าการประชุมวันนี้ก็ถือว่าเป็นความเดือดร้อนประชาชนนะคะคุณสิระมองว่ายังไง
คือคือมันต้องแยกแยะครับท่านเป็นสส บัญชีรายชื่อ ส่วนผมเป็นสสเขต นะครับในในไลน์ของปปช เขาเขาเขาให้ความเห็นว่าเขาต้องลงพื้นที่หลายท่านกรรมการหลายท่านที่เป็นสสเขตต้องดูแล ความเดือดร้อนประชาชนในพื้นที่ยามวิกฤต นะครับแต่ว่าไอ้ไอ้คนที่กระทำความผิดเรื่องหน้ากากเนี่ย สองอาทิตย์สามอาทิตย์ หรือก็ยังไม่ยังไม่สาย นะครับและตอนนี้ เนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกว่าความเนี่ยเห็นว่าหน้าแดงเนี่ยคือ น่าจะมีอาการหรือไม่ก็ยังไม่ทราบเลย เนี่ยเนี่ยจริงเนี่ยนี่ วิร้อนจริงๆครับลองลองจับสิ
เมื่อเช้าวัดไข้ผ่านใช่ไหม
ก็เกือบเกือบสามสิบเจ็ดแต่ว่า อะไรสำคัญกว่าสองเนี่ย ไม่สนองนโยบายของรัฐหรือไม่นะครับวันนี้มีมีใครรู้ไหมว่าในห้องนั้นน่ะ มีเชื้อมั่ง แพร่เชื้อมั่ง ชัดเจน
แต่ท่านเสรีแกบอกว่าแกไม่กลัวตายครับผ่านสนามรบมาเยอะแล้ว
อายุแกก็ สมควรยังไง อายุแกก็เยอะแล้วคือถ้าท่านเป็นอะไรก็ ผมว่า ไม่เกิดความเสียหายกับประเทศชาติหรอก นะครับท่านตายคนหนึ่งประเทศชาติก็ยังอยู่ได้ ใช่ไหมเรื่องเรื่องของของท่าน นะครับแต่คนที่อยู่ในห้องนั้นล่ะวันนี้ คูณเท่าไหร่ ถ้าวันนี้ผมติดจริง จะเกิดอะไรขึ้นมั่งคนในห้องนั้นมีเชื้อจะทำยังไงจะถึงผมว่าเรียกร้องให้ท่านประธานรับผิดชอบในคำสั่งของของท่าน จะบอกว่าผมต้องรับผิดชอบไม่ใช่ ตัวท่าน เรียกเรียกมาประชุม
มีคนมองว่าตอนนี้เอาเชื้อไวรัสมาเป็นเอ่อเรื่องโจมตีทางการเมืองเกมทางการเมืองกันแล้วอะค่ะ
ก็ถึงถึงบอกว่าอย่าทำได้ไหม ใช่ไหมช่วยกันจับมือกันให้ผ่านวิกฤตนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและไอ้พวกโหนกระแสเหมือนกันขอเถอะ ไปโหนกระแสเรื่องดีๆกันบ้างเรื่องว่าเราจะทำยังไงให้มันประชาชนผ่านพ้นไป นะครับ ครับ